สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องมือ Echo สามหกศูนย์ เพื่อที่จะให้อาจารย์สามารถที่จะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเอง อัดคลิปการสอน และเผยแพร่ผ่าน myCourseVille ครับ คลิปการสอนที่เราได้จากการบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเองนะครับ มีประโยชน์ที่ไปใช้งานเนี่ยได้หลากหลายประการเลย ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีฉุกเฉิน ถ้าเนื้อหาในบางคาบของเราไม่สามารถที่จะสอนในชั้นเรียนได้ เราสามารถนำคลิปเหล่านี้เข้าไปทดแทนให้นักเรียนเรียนรู้ได้ หรือคลิปเหล่านี้สามารถนำไปใช้เป็นสื่อประกอบเทคนิคการสอนที่เราออกแบบมาว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ Flip Classroom นะครับ หรือเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาในการเรียนรู้แบบ Blended Learning ขณะที่คลิปการสอนเหล่านี้นะครับ เมื่อเราออกแบบแล้วก็เริ่มที่จะวางเนื้อหาให้สอดคล้องและยาวขึ้นนะครับ ครอบคลุมขอบเขตที่มีวัตถุประสงค์ที่มันตอบเนี่ยมากขึ้น เราสามารถนำไปเป็นเนื้อหาที่ไปสร้างคอร์สออนไลน์ แบบเรียนรู้ตามอัธยาศัยหรือว่า self pacing ได้ในอนาคตครับ หลังจากที่เราบันทึกคลิปการสอนเสร็จแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องเผยแพร่คลิปการสอนเหล่านี้ให้กับนักเรียนของเราสำหรับในคลิปนี้เราก็จะเผยแพร่คลิปของเรานะครับผ่านระบบ Echo สามหกศูนย์ ซึ่งเชื่อมอยู่กับ แอล เอ็ม เอส myCourseVille นั่นหมายความว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้า แอล เอ็ม เอส เหมือนกับตอนที่เรียนปกตินี่แหละ และสามารถที่จะเข้าถึงคลิปเหล่านี้ได้ทันทีครับ การบันทึกหน้าจอเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใช้เครื่องมือได้หลากหลายนะครับ หลายเครื่องมือก็เป็นเครื่องมือฟรีที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้การได้ เครื่องมือที่เราจะใช้ในคลิปนี้นะครับ มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถใช้โปรแกรมเดียวทั้งในการบันทึกหน้าจอ แล้วก็อัปโหลดขึ้นรายวิชาของเราใน CourseVille ได้ทันที สิ่งที่เราจะบันทึกด้วยโปรแกรมนี้มีได้สองซอสครับ ซอสหนึ่งที่เรามักจะใช้แน่ๆนะครับ ก็คือการ capture หน้าจอคอมพิวเตอร์ตอนที่เราสอน รวมถึงเสียงตอนที่เราบรรยายด้วย ขณะที่อีกซอสหนึ่งครับ เราอาจจะใช้เปิดเว็บแคมเพื่อให้วิดีโอการสอนของเรานะครับ มีลักษณะท่าทางของผู้สอนถูกบันทึกเข้าไปด้วยสำหรับผู้เรียนนะครับ ตอนที่เขาเรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกว่าจะดูทั้งสองซอส ทั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็ภาพของอาจารย์ พร้อมกันก็ได้ หรือจะสลับซ้ายขวายังไงก็ได้ หรือเขาอาจจะเลือกที่จะแสดงแค่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือภาพเว็บแคมของอาจารย์อย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้เนี่ยก็คือมันจะไม่ได้ถูกบันทึก fix เอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เราบันทึกนะครับ แต่ว่าผู้เรียนในขณะเรียนเนี่ยเขาจะเป็นคนเลือกตามความต้องการของเขาเอง ภาพรวมของ workflow ในการทำงานนะครับ ก็คือเราเริ่มจากสมมติฐานที่ว่าเราใช้ แอล เอ็ม เอส myCourseVille เนี่ยในการเรียนการสอน โดยตั้งต้นนะครับ ฟังก์ชัน Echo สามหกศูนย์ ในรายวิชาของอาจารย์เนี่ยยังไม่ได้ถูกเปิดเอาไว้ ขั้นที่หนึ่งนะครับ อาจารย์ก็ต้องเปิดการเชื่อมต่อ Echo สามหกศูนย์ ในรายวิชาก่อน ตอนนี้เราพูดถึง workflow โดยรวมก่อนนะครับ อาจารย์ยังไม่ต้องวิตกเกี่ยวกับรายละเอียดว่าจะกดอย่างไร ในตอนท้ายของคลิปนี้จะมีการสาธิตทุกขั้นตอนครับ หลังจากที่เราเปิดการเชื่อมต่อ Echo สามหกศูนย์ ในรายวิชาของเราใน CourseVille ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย ก็หมายความว่าห้องเรียนของเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ myCourseVille นะครับ แต่ยังมีห้องเรียน Echo สามหกศูนย์ เนี่ยควบคู่อยู่ด้วย หลังจากนั้นครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของอาจารย์ที่จะใช้ในการบันทึกการสอนเนี่ยเราก็จะดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมที่เรียกว่า Universal Capture Version Personal เนี่ยลงไป เมื่อติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อย ตอนที่เราจะสอนจริงๆเนี่ยเราก็เรียกโปรแกรมนี้ขึ้นมาใช้ แล้วก็เริ่มบันทึกการสอนครับ เราก็สอนเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเรา ขณะที่โปรแกรมนี้ก็จะทำการบันทึกทุกอย่างบนหน้าจอ หลังจากที่สอนเสร็จนะครับ ในโปรแกรมเดียวกันเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกที่จะอัปโหลดคลิปที่เราได้มาเนี่ยนะครับเข้าไปในระบบ Echo สามหกศูนย์ ซึ่งถูกผูกติดไว้กับรายวิชาใน CourseVille อยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่าทันทีที่เราอัปโหลดและ process เสร็จ นักเรียนก็จะสามารถเข้า CourseVille เข้าไปดูคลิปเหล่านี้ได้ครับ ต่อจากนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูสาธิตการใช้งานกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน myCourseVille ของวิชาเรานะครับ ขั้นที่ หนึ่ง เราจะต้อง enable การเชื่อมต่อกับ Echo สามหกศูนย์ ให้วิชาเราก่อน ในฐานะผู้สอนนะครับ เรามาที่จัดการรายวิชา แล้วก็ไล่ลงมาในส่วนล่างนี้ จะเห็น setting อื่น ๆ มีไอคอนของ Echo สามหกศูนย์ อยู่เขียนว่าเชื่อมต่อรายวิชานี้กับระบบ Echo สามหกศูนย์ นะครับ ก็คลิกเข้าไป หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าโดยสถานะตั้งต้นเนี่ยรายวิชาของเราจะยังไม่ได้เชื่อมต่อกับระบบ Echo สามหกศูนย์ วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆครับ มาที่ปุ่มเชื่อมต่อกับ Echo สามหกศูนย์ แล้วก็กด เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จจะเห็นว่าข้อความเปลี่ยนไป แล้วโลโก้ของตัว Echo สามหกศูนย์ เนี่ยก็จะสว่างขึ้นมา หลังจากที่รายวิชาของเราเชื่อมต่อกับ Echo สามหกศูนย์ แล้วนะครับ ทั้งผู้สอนและผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปยังรายวิชาของเราบนระบบ Echo สามหกศูนย์ ได้ผ่านหน้าหลักของรายวิชาใน CourseVille อ่ะเมื่อกลับมาที่หน้าหลักเราจะเห็นส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาครับ เขียนว่ารายวิชานี้บนระบบ Echo สามหกศูนย์ แต่การใช้งานระบบ Echo สามหกศูนย์ เนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องระบุตัวตนกับบัญชีจุฬาด้วย ใน CourseVille เนี่ยเราจะลิงก์ Account CourseVille ของเราเข้ากับ Account ไอ ที จุฬาของเราเนี่ยหนเดียว ถ้าเรายังไม่ได้ลิงก์นะครับ ปุ่ม Echo สามหกศูนย์ เนี่ยจะยังไม่ปรากฏขึ้น แต่จะมีข้อความเขียนว่าให้เราลิงก์กับบัญชีผู้ใช้ ไอ ที จุฬาเราก็กดเข้าไปครับ เขาก็จะให้เราล็อกอินอ่าเราก็ใช้ username เหมือนกับที่เราใช้ล็อกอิน Wi-Fi ในจุฬานะครับ แล้วก็ password เช่นเดียวกัน แล้วก็กดลิงก์บัญชีนี้ครับ พอลิงก์แล้วปุ๊บ ปุ่มที่จะให้เชื่อมต่อ Account ของจุฬาเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไป เพราะตอนนี้ CourseVille รู้แล้วว่าบัญชี CourseVille ของเราเนี่ยตรงกับบัญชีผู้ใช้ ไอ ที จุฬาอะไร แล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปใช้ในระบบ Echo สามหกศูนย์ ทุกๆ ครั้งที่เรากลับเข้ามาในรายวิชานะครับ เราไม่ต้องลิงก์บัญชีจุฬานี้ใหม่ เพราะมันจะจำเอาไว้ในระบบ นักเรียนเองก็ตามเมื่อเขาลิงก์แล้วนะครับเขาก็จะเห็นปุ่มนี้ ในครั้งแรกที่รายวิชาของเราเปิดปุ่มนี้ขึ้นมา ระบบจะคุยกันเองเบื้องหลังครับ แล้วระบบจะไปสร้างรายวิชาที่ตรงกับของเราเนี่ยอยู่ใน Echo สามหกศูนย์ โดยอัตโนมัติ เราลองมากดดูครับ อ่าก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา แล้วก็จะลงไปที่เว็บไซต์ของ Echo สามหกศูนย์ สังเกตนะครับ โดยอัตโนมัติแล้ว ชื่อวิชารหัสวิชาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ส่งไปจากระบบ myCourseVille เพื่อที่จะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา Credential ของเรานะครับ เราก็จะมีชื่อนามสกุลตามที่ CourseVille ส่งไป แล้วเราก็จะเป็นผู้สอน จะสังเกตว่าการเข้ามาสู่ระบบ Echo สามหกศูนย์ ตอนนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้ username password ที่เราพิมพ์เข้าไปเอง แต่ระบบ CourseVille เนี่ย launch Echo สามหกศูนย์ จากรายวิชา แล้วก็ log in เป็นตัวเรา เข้าไปยังวิชาที่เราต้องการให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ใช้ที่เคยใช้ Echo สามหกศูนย์ แล้วก็มีบัญชี Echo สามหกศูนย์ อยู่แล้ว CourseVille ก็จะ launch แล้วก็ log in ระบบ Echo สามหกศูนย์ ให้โดยอัตโนมัติตามสิ่งที่เรา log in ไอ ที จุฬาเอาไว้ในระบบ CourseVille ส่วนผู้ใช้ที่ยังไม่เคยใช้ Echo สามหกศูนย์ มาก่อนที่เราจะ launch รายวิชาของเราจาก CourseVille เนี่ย ผมมีข้อสังเกตให้นิดนึงครับว่าเราจะทราบ username password ของเราได้อย่างไร แน่นอน username ก็คืออีเมลที่เราใช้ตรงกับอีเมลจุฬา แต่ตอนนี้ครับเรายังไม่มี password ในระบบ Echo สามหกศูนย์ เพราะ CourseVille เป็นคน launch แล้วก็ login ให้เรา ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าให้ทุกท่านสร้าง password เอาไว้ครับ วิธีการสร้าง password ให้เรามาที่ปุ่มเครื่องหมายเกียร์ตรงนี้ไปที่ Account Setting ในหน้าจอของผมเนี่ยเป็น user ที่เคยตั้ง password ไว้แล้วนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยน password ตรงนี้ได้ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมี password มาก่อนนะครับ ปุ่มนี้เขาก็เขียนว่าสร้าง เราก็กดเพื่อที่จะสร้าง password ครับ เราก็สร้าง password ของเราไว้ password ที่มีประโยชน์ยังไง ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง สมมุติว่าเรากลับเข้ามาที่ Echo สามหกศูนย์ นะครับ แน่นอนเราสามารถใช้ myCourseVille เพื่อที่จะ launch Echo สามหกศูนย์ และเขา log in ให้เราเสมออยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมีมีบางครั้งนะครับ เราต้องการเข้า Echo สามหกศูนย์ โดยตรง เราก็ใช้ password ที่เราตั้งอันนี้ นอกจากนั้นแล้วในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โปรแกรมที่เรียกว่า Universal Capture Personal เพื่อที่จะบันทึกหน้าจอแล้วก็อัปโหลดขึ้นระบบ Echo สามหกศูนย์ ตอนนั้นนะครับเขาจะถาม password ของเราอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้ตั้ง password แล้วก็จำเอาไว้ครับ หลังจากที่เรามี password เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือเราจะติดตั้งโปรแกรม Universal Capture Personal ครับ วิธีการติดตั้งโปรแกรมจะดาวน์โหลดมาจากไหนก็จากเว็บไซต์นี้ครับ ไปที่เครื่องหมายเกียร์อีกครั้งหนึ่ง จะมีเมนูที่เรียกว่าดาวน์โหลด อ่าเมื่อเข้าหน้าดาวน์โหลดแล้วก็คือโปรแกรมแรกที่เห็นครับ Universal Capture นะครับ แล้วก็เป็น Personal อันนี้ก็เลือกดาวน์โหลดแล้วแต่ว่าเราใช้ Mac หรือใช้ Windows นะครับ ในที่นี้ผมใช้ Mac ผมก็กดดาวน์โหลด อ่าหลังจากที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยก็ติดตั้งโปรแกรมครับ ตอนนี้เราโหลดโปรแกรม Echo สามหกศูนย์ Capture ขึ้นมาแล้วนะครับ พอมันโหลดเสร็จจะเห็นว่าก็จะเป็นหน้าจอเพื่อบันทึกนะครับ มีซอสอยู่ทางซ้ายกับทางขวา เราสามารถเลือกซอสได้นะครับ ในที่นี้ผมเซตเป็นกล้องของผม แล้วก็ Display มันก็จะ Capture หน้าจอ ตอนที่เราจะเริ่มบันทึกเราก็จะเตรียมหน้าจอของเราให้เรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มบันทึก แต่ก่อนอื่นครับเราควรจะตั้งค่าคลิปของเราซะก่อนว่า Title คืออะไรนะครับ แล้วหลังจากอัปโหลดจะไปปรากฏที่ไหน ให้กดรูปดินสอตรงนี้ครับ เราก็จะมีช่องต่างๆ เพื่อให้เราใส่ อันนี้เราก็ใส่ไปตามที่เราต้องการ เช่น ส่วน Publish to เนี่ยเราสามารถเลือกได้ ถ้าเราเลือก Library แปลว่าหลังจากที่เราบันทึกเสร็จมันจะถูกอัปโหลดขึ้นระบบ Echo สามหกศูนย์ แต่ไปอยู่ใน Library ซึ่งยังไม่เข้าวิชา เราอาจจะเข้าเว็บ Echo สามหกศูนย์ ในภายหลังเพื่อที่จะไปเอาคลิปเหล่านี้เข้ารายวิชาเองก็ได้นะครับ หรือเราเลือกวิชาที่ถูกต้องเลยครับ เช่น ในที่นี้ผมใช้วิชานี้ก็จะเลือกเอาไว้ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ save นี้เรามาลองดูว่าถ้าเราเริ่มบันทึกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็เริ่มที่กดปุ่ม Record ตรงนี้ครับ พอกดปุ่ม Record มันจะนับถอยหลัง ตรงนี้อาจจะต้องซ้อมนิดนึง พอนับถอยหลังเสร็จหน้าจอของมันก็จะหายไป ระหว่างนั้นเนี่ยตอนที่มันนับถอยหลังเราก็ควรจะเปิดสิ่งที่เราต้องการจะสอนขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ในที่นี้ผมใช้สไลด์นะครับที่อยู่ใน Office สามหกห้า บนเว็บ แล้วก็สอนไปนะครับ อาจจะบรรยายไปอย่างเช่นผมเปิดสไลด์ขึ้นมาพูดถึงอะไรก็แล้วแต่นะครับ บรรยายไปเรื่อยมันก็จะ capture หน้าจอไปเรื่อยๆ ขณะที่ตัวเว็บแคมครับ ก็จะบันทึกในภาพของเราไป ก็ไปเรื่อยนะครับ ณ ขณะที่พอเราบันทึกเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาที่เมนูข้างบนนี้ครับ จะเห็นว่าสัญลักษณ์นี้นะครับ ถ้าเป็นรูป Echo เนี่ย แต่ว่าเป็นสีแดงนะครับ แปลว่ามันยังอัดอยู่นะครับ เราก็กดที่นี่ แล้วก็ Finish Capture หลังจากที่ Finish Capture ครับ มันก็จะอัปโหลดในทันทีเลย ตาม Setting ที่เราตั้งเอาไว้ อย่างเมื่อกี้นี้เราตั้งให้คลิปนี้นะครับ ไปปรากฏในคอร์สของเราใน CourseVille ทันที ตอนนี้เราก็ Capture เสร็จแล้ว เราลองกลับไปดูครับ เรากลับเข้ามาดูในรายวิชาของเรานะครับ แล้วก็ไปยังระบบ Echo สามหกศูนย์ ในรายวิชาเราจะเห็นมีวิดีโอปรากฏขึ้นนะครับ ตาม title ที่เราใส่เอาไว้ ทดลองบันทึกด้วย Echo สามหกศูนย์ ในตัวนี้ นักเรียนหรือเราเองเนี่ยก็จะสามารถเลือกกดดูได้ละ หน้านี้นะครับก็คือคลิปที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นี้ เราลองกดเล่นดูครับ หลังเสร็จมันก็จะหน้าจอของมันก็จะหายไปนะครับ เราก็ระหว่างนั้นเนี่ยตอนที่มันนับถอยหลังเราก็ควรจะเปิดสิ่งที่เราต้องการจะสอนขึ้นมา ยกตัวอย่างอ่ะจะเห็นว่าในหน้าจอนี้ครับมันก็จะมีภาพ capture หน้าจอนะครับอยู่ด้านหนึ่งภาพที่เป็นเว็บแคมอยู่ด้านหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ในขณะที่เราดูผู้เรียนเองก็จะสามารถเลือกที่จะแสดงซอสแต่ละซอสเนี่ยแยกๆกันได้ จะขยายเต็มหน้าจอในส่วนของเป็นสไลด์ หรือจะเลือกที่จะซ่อนตัววิดีโอคลิปของอาจารย์ไปก็ได้ นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรมเล็กๆ น้อยๆนะครับ การที่ครูอาจารย์สามารถที่จะบันทึกการสอนของตัวเองผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ได้อย่างง่ายๆ รวมถึงสามารถที่จะอัปโหลดและเผยแพร่เข้าสู่ แอล เอ็ม เอส ได้อย่างสะดวก น่าจะช่วยให้อาจารย์เนี่ยสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในการเรียนการสอน หรือออกแบบวิธีการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะสมตามสถานการณ์ครับ